มีคนบอกว่าคิดถึงเพื่อไทยคิดถึงนู่นนี่โอ้ยอีพวกกะโหลกกะลาพวกนั้นยิ่งแย่กว่านี้อีก อีเตี้ยหมาตื่นนะ อีสั้นที่พ่อติดคุกอะยิ่งแย่กว่านี้อีกอีเตี้ยหมาตื่นที่พ่อมันติดคุกอะนะโอ้ยบริหารห่วยแตกแล้วก็แย่ยิ่งกว่านี้อีกแค่กูมีความหวังว่ารัฐบาลชุดนี้หลังจากที่ไม่มีอีเตี้ยหมาตื่นเนี่ยมันน่าจะทำดีมากๆแต่ปรากฏเสือกไม่ได้ดังใจไง มึงไม่ต้องหรอกมึงอย่าไปคิด อีเตี้ยหมาตื่นนั่นน่ะโอ้ยิ่งแย่กว่านี้อีก ส่วนอีตื่นหมาเตี้ยอียิ่งย้วยแซ่อวยอะนะเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอากับอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เอาอยู่กับอะไรปรากฏว่าน้ำท่วมดอนเมืองมึงนึกดูน้ำท่วมสนามบินดอนเมืองอะดอนเมืองดอนคือที่ดอน น้ำท่วมสนามบินดอนเมืองก็ตั้งกองบัญชาการกันอยู่ตรงสนามบินดอนเมืองแม่งน้ำท่วม ย้ายกองบัญชาการมาอยู่ห้าแยกลาดพร้าวน้ำก็ท่วมห้าแยกลาดพร้าวอีกอันนั้นน่ะอีตื่นมาเตี้ย โอเคนะ เอาอยู่ไม่รู้เอากับเอาอยู่ค่ะเอาอยู่ไม่รู้ก็เอากับผัวใครแม่งเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ไอชิบหายน้ำท่วมหมดเลยเอาอยู่ค่ะเอาอยู่เอาอยู่กูไม่รู้เอากับผัวใครอะนะ